ลาล้างมือไปลูก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคราชแบรนด์ Official นะคะ มาดูว่านี่คือประเพณีบุญเดือน9ข้าวประดับดินบุญเดือน10ก็แบบนี้นะคะมาดูว่าแม่ทำอะไรบ้างนะคะ น้องเคซี่ก็กินข้าวไปแล้วก็ถ่ายแม่ไปด้วยกินข้าวกับแจ่วค่ะ นี่นะคะ กินข้าวกับแจ่วหนูชอบแบบนี้ค่ะบ้านๆอร่อยอร่อยกินกับลวกผักบุ้งพ่อไปพ่อเอามาแต่นา
เอามาบัด
ไปแต่ข้าว
มาสวยแท้ มาเงือดแท้ ปืดมาโหดแท้กูมาเงือดแท้บัดนี้
ให้ยัง
แลกตังไอ้เหี้ยเอาให้แม่
มันไม่
โอ้ย
ในอันนี้ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นนะคะอันห่อนั่นห่อนี่ ไปวัดไป นั่นเด้ให้มีมันข้าว
พ่อเขาเป็นพ่อ
เอา
หนัง
เทใต้เทใต้เท
ใครเถอะ
ได้
เดี๋ยวร้านดอกไม้กัน
ใครเถอะเดี๋ยวเราใกล้กัน
นะ ไอ้ยังก่อนเท
ไปบ่อน้ำ <laughs> บ่อน้ำพุ่ม ห้ามใกล้กันนี่คือขายเทศนะคะที่เป็นไซคะ แต่ว่าคือค่ายเทศได้เพิ่นเอาค่ายเทศมา
เอาสองเฮียน
สองเฮียนเต
ได้ป่ะ
สองเฮียนนี่คือค่ายเทศนะจ้า เอาค่ายเทศค่ายเทศคือหยังเอา
ไปพระนั่น
ไอ้เทเปพระตัว
ค่ายเทศไปให้พระ
ถ้ามันขึ้นพระมาศน้ำยังกระทั่ง
เอา สองเฮียนด้วยดิ
สองเฮียน
ว่าได้ไปโรงเรียนที่นั่น
บ่ได้ไปครับแม่
น้ำเป็นตุ้ม
เรียบร้อยแล้ววันนี้
เรียบร้อยแล้ว เนี่ยเห็ดของตัว
บ่แม่นดอก
แม่
มือเท้าปาก
ไปพัดจากนั้น
นะคะอร่อยอร่อยค่ะ
แล้วก็เคยได้ยินอันนี้มา
เรากำลังมาดูคุณแม่
เอมี่เห็นแล้วหรือมันบ่
แม่เทศแล้วอันนี้จะเอาไปยังนี่
เอาไปวัด
หมอแม่จะห่อแบบใด
สาธุ
สาธุสาธุค่ะเราจะมาใส่ไข่เทศ
นี่เด้อค่ะ
มาดูแม่ห่อเรา
อันนี้คือการ
ค่ะ
อัน คือการบุญประดับดินประเพณีของไทย
ค่ะ
แม่ก็เลย ไอผลไม้ทุกอย่างปลาปิ้งปลากี่ปลาเผาซื้อมาเมื่อวานแล้วก็ผลไม้ต่างๆเราก็นำพามาใส่
ค่ะ
พระข้าวนี่แหละ เขาเรียกว่าให้มันครบชุดก็มีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะนำพาไปให้ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปมันเป็นประเพณีของไทยนะคะ แม่ก็เลยจะนำพาทำให้ดูนะ
พ่อขอหน่อยของยายก็ว่าไปตัว
นี่เขาเรียกว่าข้าวเหนียว เอามาเอาแก้วมา นี่ข้าวเหนียว แม่จะจ้ำแบบนี้นะ จ้ำเจียวที่แม่ตำไว้บองไว้ใส่ตรงนี้ ใส่มันเป็นเดือน9ก็ต้องเอา9อันนะคะ เป็น9ชิ้น9ชิ้นแล้วก็เราจะเอาไปที่นาด้วย ให้เจ้านา แม่โคศกผู้รักษา เราก็ทำอีกเป็นชุดแต่ละชุด ถ้าเป็นเดือน9ก็ให้เอา9ชุด ถ้าเป็นเดือน10ท่านก็ให้เอา10ชุด เป็นหมากเป็นบุรียา แม่ก็ทำไว้ นี่ก็คือจ้ำแจ่วนะคะจ้ำแจ่วบอง เขาเรียกว่าจ้ำแจ่วบอง แล้วก็เอาใส่กับใบตอง นี่นะคะ
มันจะสองโมงตัวนี้
ใส่กับใบตอง
อืม
นี่ก็คือ จะทำแบบนี้ ข้าวเหนียวที่เรานึ่ง แล้วก็จ้ำแจ่วบอง แล้วก็เอาใส่นั่นแหละ ที่เรานำเตรียมไว้คือใบตองนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้ว บัดนี้ พิธีต่อไปขั้นตอนต่อไป แม่ก็จะเอาไข่ปลานี่แหละ ที่แม่หมกไว้ใส่กับนี้รวมไปแต่ละชิ้นละชิ้น ให้มันครบนะคะ ให้มันครบ ถ้าน้อยไปมันก็ไม่ถึงญาติพี่น้องเรา ญาติโกโหติกา เราก็ทำให้มันมากล้นเหลือ ไม่มีคำว่า อดว่าอยาก มีแต่คำว่าล้นเหลือ แล้วก็คำว่ามั่งมีสีสุข ก็จะทำแบบนี้ทุกปี ปีหนึ่งมี2ครั้งนะคะ ปีหนึ่งมี2ครั้งก็คือ
บุญเดือนเก้าเก้าห่อ
บุญเดือน 9ก็คือบุญขดับดิน บุญเดือน10ก็เรียกว่าเป็นบุญข้าวสากนะคะ
เอาปลาดุกมาสิมึง
นี่ก็เลยทำแบบนี้นี่ปลา ปลาดุกใหญ่ปลาที่เพิ่นปิ้งเขา เพิ่นปิ้งไว้แม่ค้าปิ้งไว้ก็ซื้อมาแล้วก็มาทำแบบนี้ จะเป็นผลไม้ทุกอย่างทุกชนิด เราก็ย้ายไป แอกไปให้มันครบ เป็นกล้วยเป็นของหวาน อะไรเราก็ให้มันครบนะคะ นี่ไง นี่ไง ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็จะย้ายไป ข้าวต้มที่ห่อเราไม่ห่อเราก็ซื้อเอาเราก็ใส่ไป
ทุกวันนี้ก็ซื้อมาทำแบบนี้นะคะ
ค่ะ นี่แหละ ซื้อไปอย่าให้มันครบมือข้าวต้ม ข้าวต้มด้วย ข้าวตอกดอกไม้ปิ้งปลาปิ้งปลาปีปลาเผา แล้วก็ทำอย่างนี้แต่ละปี อันนี้คือมะละกอสุกเราก็มาหั่นเป็นชิ้น เราก็เอาใส่ลงไปนะคะ ยายให้มันครบทุกชิ้นทุกอย่างที่เราทำนะคะ อย่าให้มีคำว่าขาดมีแต่เกินคาดแล้วก็ร่ำรวย ร่ำร่ำรวย
แมวก็กินดอกอันนี้
นี่เต็มค่ะ
อืม
มานี่นะคะ ลูกหลานจำไว้บรรพบุรุษจะ เขาว่าบุญข้าวสากขดับดินบุญอะไรประเพณี
มันอยากก็พอกินกันยากมันจะไปเป็ด
เฮียด 12 เฮียด12คลอง14ถ้าเราคลองไว้ จาก ญาติโกโหติกาบรรพบุรุษท่านก็จะได้ เอากลับไปในภพภูมิของเพิ่น มันเป็นความเชื่อค่ะ ความเชื่อชาวอีสาน ถ้าเราไม่ทำเหมือนก็เราไม่ เขาเรียกว่าลืมบุญคุณบิดามารดา ผู้ล่วงลับไปถ้าท่านมายุมพระบาลจะปล่อยนะวันนี้ เพื่อนบอกว่ายุมพระบาลจะปล่อย สัตว์โลก ทั้งหลายที่ล่วงลับไปสรรพสัตว์ทั้งปวง ถ้าท่านจะปล่อยแล้วเราก็จะ เอาไปท้ายไปคำว่าวัด เอาไปที่วัดนะคะให้พระท่านทำพิธีสวดแล้ว เราค่อยเอาไปยายเอาไปวางไว้ที่ดิน เพิ่นเลยชื่อว่าเป็นข้าวประดับดิน ถ้าเป็นบุญข้าวสากเพิ่นจะเอาแขวนไว้ต้นไม้ อันนี้ประดับดินประดับดินนะคะข้าวประดับดิน ประดับดินนะคะวางไว้ที่ดิน ถ้าเป็นบุญข้าวสากจะยกขึ้น แขวนไว้ต้นไม้มีมะละกอสุกมะม่วงสุกทุกอย่างเป็นของดี
เรื่องหลังเลย เพราะว่า แก
อืม
เราถือมา
อันนี้ ตู้ อันนี้ล่างให้ดี
เป็นของบริสุทธิ์
นุ่มไป
นี่ไงที่แค่แม่ทำอยู่นี่แหละ แม่จะยายให้มันครบทุกชิ้นทุกอย่างไม่ให้ขาดตกบกพร่อง แล้วก็เอาใส่ให้มันครบทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ เตรียมไว้มีมะพร้าวอ่อน ทุกอย่างมีมันแก้ว หนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนี่คือน้อยหน่าสุกเราก็เอามาหน้านี้มันผลไม้ มากมายช่วงนี้ก็เรียกว่าผลไม้อุดมสมบูรณ์ข้าวปลาอาหาร ในน้ำมีปลาในนามีข้าว แล้วก็ ผลไม้ก็เยอะ หน้านี้เป็นหน้า
อันนี้บุญข้าวประดับดิน
เราเรียกว่าบุญข้าวประดับดิน
เราจะได้ทำเป็นห่อไหมคะหรือว่า
ทุกอย่างก็คือพิธีการเดี๋ยวจะทำให้เป็นขั้นตอนอันนี้แม่ยังทำไม่เสร็จ แม่จะเอาให้มันครบ
แล้วบุญเดือนสิบต้องเอาไปแขวนแต่บุญเดือนเก้าไปไว้ดินใช่ไหมคะ
บุญประดับดินเขาเรียกว่าประดับดินก็วางไว้ดิน ถ้าเป็นบุญเดือน อันข้าวสากก็เขียนไว้ ให้ท่านบรรพบุรุษทุกท่าน มาเอาเจ้ากรรมนายเวรนี่ก็คือ ทุกอย่างให้ครบทุกสิ่งให้มาก จะทำแบบนี้จะทำแบบนี้ทุกปี
ไปข้างล่าง ฉันได้ฉันได้
ตื่นเช้ามาแม่ก็ทำให้ เจ้าบ้านเจ้าเรือนก่อนเด้ ตี 3แม่จะตื่นแล้วก็นึ่งข้าว ตี 3จะลุกมาทำแบบนี้แหละ แล้วก็ให้เจ้าบ้านเจ้าเรือนท่านผู้ปกปักรักษา คนเรามีเจ้าบ้านเจ้าเรือนผีเจ้าผีเรือนบารมีปู่ย่าตายายทุกทุกบ้านทุกทุกที่เราก็ทำให้ท่านแล้วก็ แต่ก่อนมันเป็น เห็นไหม FC รู้ไหมว่าเตาไฟ หุงหาอาหาร แต่ก่อนเราไม่มีเตาแก๊สนะเราใช้ฟืนนึ่งข้าวใช่ไหม แล้วก็เขาเรียกว่า ไปให้ท่านคือ หนึ่งก็ต้องเอาไว้ที่ตามภาษาอีสานเขาเรียกว่า ขิงไฟ ที่เรานึ่งข้าวนึ่งปลานั่นแหละ ให้เอาไปให้ท่านแล้วก็ประตูบ้านประตูทางเข้าทางออกก็ให้ท่าน ไม่มีคำว่าจนมีแต่คำว่าร่ำรวย ถ้าเราทำแบบนี้ทุกปี ผีบ้านผีเรือนเจ้าบ้านเจ้าเรือนท่านก็จะได้รับ
อย่างนี้เขย่าเด้อ
เราเอาไป วัดที่อีกต่างหากนะ เราไปเอาไว้วัดที่อีกต่างหากอันนี้เราจะเอาไป ยายที่วัดนี่เห็นไหม มันมากเราก็ได้มาก ไม่น้อยเกินไปมากไม่มีผิดมีแต่คำว่าล้นเหลือ มี ขนมสุกเราก็เอาใส่มีอะไรเราก็เก็บแล้วก็จัดใส่หมด นี่เขาเรียกว่า บุญผ้าประดับดินเห็นไหมแม่ทำ
ไม่คิดฟันมาให้ได้ล่ะ
ป้ายังไง
ไม่จิ้มฟัน
ยังไม่ว่างมือเปี้ยน หาที่อื่นไปก่อนเจ้าเอ๋ย อย่าพึ่งมา นำพา
อันนี้เอาหัวให้
นี่นะคะนี่นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะแบบที่แม่ทำนะ เขาเรียกว่าเอา นี่คือครบแล้วครบแล้วนะแล้วแม่ก็จะไปห่อแล้วก็จะเอาไปใส่กับหมากกับพลู บุหรี่ยาที่แม่พันไว้เมื่อวานนี้นะเมื่อวานก็พันยานะ พันยาพันหมากพันพลูไว้นะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่าเสร็จจากการที่เราจะทำ ก็จะเอาไปวัดนะคะ FC ทุกคน ตามโบราณอีสานเขากล่าวว่ามันเป็นประเพณีของไทย ของตั้งแต่โบราณนานนม นี่ก็คือทำเสร็จแล้วแล้วก็เอาไปให้ สัมภเวสีที่ไม่มีญาติ ท่านก็จะร้องไห้ว่าญาติไม่เอามาให้ ญาติพี่น้องไม่มาแรมเขาเรียกว่าดูแลกัน ฉันก็จะเอาไปที่ไว้ที่ทาง เจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีพวกไม่มีญาติฉันก็จะให้เพื่อน นี่ก็คือตามนี้ พิธีการที่จะทำนะเจ้าค่ะ นี่ไงเก็บไว้เนอะสำหรับกับข้าว นี่ก็คือเสร็จแล้วก็จะทำอีกส่วนหนึ่งนะคะ เก็บ
โอ้หนูก็ว่าอยู่หาชามนี้ไม่เห็น
เอานี่ไปเที่ยวมาเปลี่ยนมาให้แม่
แม่หนูจะเอากลับบ้านเลย
เอาไปเลย ไม่ใช่ของเรามันก็ไม่อยู่มันเป็นของเราเรามันก็อยู่
มายังไงอ่ะ จะออกไปดีๆ
ไม่ต้องอะไรไม่ต้องอะไรเด้สั่งมาแก่แค่จุ่มมือ ไม่กิโลเอา
มายังไงตั้งแต่เช้าเนี่ยเธอจะไปยังไงเดี๋ยวเราเปิดหน้าต่างแล้วเธอจะไปไหมเราไม่อยากจะตีเธอเลยนะคะ
นี่นะคะ FC บัดนี้แม่ เอาผลไม้ที่เราจัดไว้เมื่อกี้นี้ไงครบแล้วนะทั้งหมดมันเป็น9ใช่ไหมแต่แม่จะทำ10เพราะว่าแม่จะไปที่นาไปให้เจ้านาไปให้คำว่า แม่โพธิ์ศพ นา แม่โพธิ์ศพ
ตอนนี้แม่กำลังจะเย็บนะคะ
เก็บสิคะ เก็บค่ะ
โอเคค่ะ
เก็บเข้าไป
อันนี้กินได้ไหมคะ
อนุญาตกินให้หมดเก็บเข้าไปเลย
อร่อยค่ะ
ทำแบบนี้
ฟักทอง
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเสร็จแล้วต้องเก็บ
ว้าวงู มันบอกนางงูบอก
นี่นะคะ แม่ทำเสร็จแล้วแม่ก็จะเอาหมากภูบริยาที่เรา โอ้ยงูเขียวโอ้ยโชคดีโชคโชคโชค
งูครับ นะฮะ คลิปนี้เนี่ยโอ้โห เขาบอกว่าเจ้าของคลิปเกือบจะโดนฉกนะฮะ คือขึ้นแคปชั่นบอกว่าก้มไปล้างมือเกือบโดนฉกลูกกระตา ถ้าไม่
มันเป็น ไอ้ที่เราทำนี้ก็คือผลไม้ทุกอย่างขนมจีนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็มาใส่กับตรงนี้เขาเรียกว่าใบตองในใบตองนี้มันเป็นหมากภูบริยานะคะที่แม่พันไว้แต่เมื่อวานแล้วก็เอามาแนบใส่กันอย่างนี้นะคะ นี่เขาเรียกว่าตามนี้นี่แหละจะเป็นลักษณะนี้
งูที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอ่ะ
นี่แม่ก็จะเอาไปที่นาให้พ่อไปที่นา ให้เจ้าที่เจ้าทางให้เจ้านาให้แม่โพธิ์ศพให้ท่านดูแลรักษาข้าวไม่ให้มีเขาเรียกว่า ข้าวไม่เป็นโรคทุกอย่างนั้นให้พ้นจากแมลงต่างๆถ้าเราเชื่อมั่น บอกเลยว่าแม่โพสพเจ้าที่เจ้าทางเจ้าไร่เจ้านาท่านจะปกปักรักษาเพราะว่าแม่จะทำประจำทุกปีทุกปีถ้าทำแล้วเราก็เอาไปไว้ที่นาตรงนี้ท่านก็บอกท่านว่าถึงแล้วเด้อ เจ้าไร่เจ้านาเอ้ยบุญประดับดินมาครบรอบแล้วลูกหลานเอาเขาบุญประดับดินมาให้เจ้าไร่เจ้านาแม่โพสพผู้บรรรักษาดินน้ำอากาศทั้งหลาย น้ำก็อย่าให้ท่วมเขาก็อย่าให้แรงตายแรงอย่าให้มีให้ได้เต็มเขาเต็มเราตัวเจ้าให้มัน นี่คือวาจาของชาวอีสานทุกอย่างก็คือเป็นประเพณีนะคะสาธุ นี่ออกไปนาเด้อนี่
ว่ามันเป็นงูเลี้ยงดูลักษณะ
เอาให้เพื่อนไปนา
คนชอบเขาก็มีมั้งปุ้ย
นี่ออกไปนานะคะนี่ทำให้พ่อออกไปนา นะคะ วันนี้แม่ก็จะทำไปวัด
งูเห่ามันเลื้อยแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกรุงเทพ
นี่แหละให้มันครบทุกอย่างเขาเรียกว่าทำให้มันครบ
เนี่ยก็จะอันตรายมันฉกเอาได้
มากไม่ผิดน้อยไม่เอา
งูเห่าปีกดำ
รุ่นเหลือดีมาก
หายากไม่ค่อยมีใครได้พบเห็นบ่อยนักนะคะเบื้องต้นคาดว่าน่าจะหลุดมาจากบ้านนักสะสมงู แต่ถ้าไม่มีใครมาแสดงตัวก็จะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปหรือว่าส่งให้ใครที่ อยู่ในสวนสัตว์ดูแล
โอ้เพิ่งเห็นนะว่าพี่เขามีเสื้อประจำทีมด้วยนะ
เอ้าทำไมไม่ออก
ค่ะนะคะปรากฏว่าชาวเน็ตให้ความสนใจล้นหลามเลยนะคะเพราะว่าเป็นงูสายพันธุ์ที่ไม่ค่อยพบเจอนั่นเองแล้วดำดูดิตัวดำแบบ
ดำเลยเนี่ยดำปับมันเป็นอย่างเงี้ยดำแล้วมันเนี่ย
ทีนี้เนี่ย ทีมงานอสรพิษวิทยาเนี่ยให้
ปีแล้วก็หลังจากเดือน9ผ่านแล้วก็เดือน10จะเข้ามา ประเพณีบุญข้าวสากเขาเรียกว่าเดือน10นะคะ
แผ่แม่เบี้ยแล้วก็ขู่
นะคะ
หากถูกกัดพิษของมันจะทำให้ เยื่อ มีอาการอัมพาตได้อย่างรุนแรงกว่างูเห่าทั่วไป นี่ค่ะอาวุธสำคัญ
นี่คือเอาไปวัดนะคะเสร็จแล้วตรงนี้ชุดหนึ่งนะคะ ต้องมีหมากมีพลูบุริยา
พ่นพิษไกล2 เมตรอ่ะ
จะทำแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
จะทำให้ระคายเคือง
เนี่ยคือว่าชาวอีสานชาวบ้านชาว
แพ้นะ
นั่นเป็นเฮ็ด
เนี่ยตาบอด
เมื่อกี้ฉันก็เฮ็ดว่าเป็นเด้เบิ่งแม่ ผู้ล่วงลับไปแล้วเพิ่นก็ว่าเอาเฮ็ดไว้เด้อยามพ่อแม่ตายไปเจ้าก็อย่าถิ่ม ฮีตเก่าคลองเดิมเจ้าจำไว้ฉันก็จำเอามา ตื่นขึ้นแม่ก็ปลุกมาเบิ่งแม่มาเบิ่งน้ำแต่แม่ห้าตายไปสิเฮ็ดเป็นบ่ จะได้กินได้อยากบ่หันบ่เฮียนบ่ฮู้เพิ่นก็ว่าจังซี่เฮาเรียนเฮารู้นำครูนำบานำบิดามารดาผู้สอนสั่งเฮาก็เฮ็ดไปท่านก็เลยได้ เอามาเฮ็ดจังซี่ล่ะ เฮาแนวมื้อนี้มันบ่แม่นของง่ายมันก็บ่ของยากแต่ว่าหันเฮาบ่ใส่ใจมันก็เป็นของยากแก่คนที่บ่รู้ ถ้าคนรู้ถ้าคนเฮียนมันก็บ่มีคำว่ายากคำว่าเฮียนเรียนอ่านเด็กน้อยนั่นล่ะออกมามันก็ต้องเรียนหนังสือ อันเรียนแต่น้อยแท้เพิ่นว่าบ่แม่นคนเฮานี่ความรู้มันบ่มีคำว่าน้อย นี่แหละคือการเรียนรู้ดูแล้วบ่ผิด มีจังเฮาเฮ็ดไว้นี่ล่ะ อันลางคนบ่เคยเฮ็ดว่าพ่อแม่บ่ทันได้ตายไป โอ้ยพ่อบ่ตายแม่บ่ตายบ่เฮ็ดดอกบ่แม่นเด้เจ้าค่ะ คิดผิดเด้อตายบ่ตายก็เฮ็ดเพราะว่าเฮาก็สิตายเป็นทุกคน เฮาเฮ็ดไว้เรียนรู้ คนพ่อแม่บ่ตายเพิ่นก็บ่เฮ็ด อันว่าพ่อแม่บ่ทันได้ตายดอกบ่เฮ็ดบ่แม่นเฮานี่แหละเป็นผู้ใด บ่ได้นั่นดอกผู้ตายไปแล้วเพิ่นก็แค่ว่ามันเป็น ฮีตเก่าคองเดิม ที่เฮาจะตายทุกคนนั่นล่ะ อันเฮาบ่เฮ็ดไว้เฮาก็บ่รู้ เฮาต้องเรียนต้องรู้ดูแล้วบ่ผิด แต่กี้ผู้ข้าเฮ็ดบ่เป็นดอกอาศัยแม่แม่เฮ็ดให้ก็เฮ็ดแต่เบิ่งนำแม่ ตัดสองอันสามอันใช่เนาะมัน นี่อันนี้มันหยังนี่จะสงสัยเด้ออันนี้คือหมากพลูไม่สิเอาหมากพลูในนี่แม่ฮอดจังว่านี่แหละ เราก็มาแตะใส่กันจังซี่มันก็เป็นคู่นะคะ กับข้าวกับปลาอาหารหวานข้าวอยู่ในนี่หมด นี่ผลไม้นี่ที่แม่ยายไว้นี่แหละนี่แหละเป็นจังซี่ บ่แม่นของเฮ็ดยากแต่ก็บ่แม่นของเฮ็ดง่าย แต่พอเรียนรู้ไว้มันก็ยากแก่ผู้บ่รู้ถ้าเฮารู้ดูแล้วก็บ่ผิดคือเพิ่นว่าล่ะค่ะโบราณ โบราณนี่เพิ่นกล่าวขานมาอย่าถิ่มของฮีตของเก่าโบราณ จังซี่ล่ะ ของโบราณบ่มีผิดของโบราณมีแต่มีค่า เก่าลายคามยิ่งเก่ายิ่งมีคำว่าขลัง นี่ ใบตองนี้มีผู้ปุริยา ที่พันไว้แต่หมู่บ้าน ถ้ามาพันมื้อนี้มันก็สิบ่ทันเวลาเพิ่นนี่มันสิอยู่บ้านนี่เขาเจ้าสิยายหลังจากคือเพิ่นสันเพลแล้วนี่บ่แม่นสันเพลแล้วนี่ก็ประมาณ4 โมงแล้วค่ะ แต่ว่าบ้านศรีฐานเพิ่นมาหาผู้ขาหมู่บ้านนี่เพิ่นว่าเพิ่นยาย6 ทุ่มแต่ละบ้านสิบ่คือกันเด้ค่ะ อันนี้เพิ่นยายช่วงนี้บ้านผู้ขานี่ก็คือยายตอนนี้ล่ะสิไปวัดนี่เพิ่นก็ตีกลองแล้ว เพิ่นสิยายช่วงเพิ่นเพลนี่ล่ะหรือว่าพระเพิ่นตีกลองโฮม แต่ว่าบ้านศรีฐานเพิ่นว่ามันเป็นประเพณีแต่คนละบ้านเนาะศรีฐานมันสิไปยายนี่คือเพิ่นเอาไปนี่คือวัดนี่เพิ่นเอาไปแต่6 ทุ่มค่ะ พากันเอิ้นกันแตกแซวแซวพุ่นล่ะคุณนายเพิ่นว่าเพิ่นมาหาผู้ขาหมู่บ้านเพิ่นอยู่บ้านศรีฐานนี่ค่ะแต่บ่คือกันอันนี้บ้านผู้ขาก็คือบ้านหนองตูม นั่นล่ะทางบ้านอื่นเพิ่นสิยายแต่ดึกเพิ่นว่าผีมาแต่ดึก ยายสวยบ่มี พระเจ้าสิเมียบ้านเพิ่นสิปล่อยบ่โดนเด้ยมพบาล ยมพบาลเพิ่นปล่อย เห็นบ่หมอลำ ลูกเต้านี่ไปอยู่ไสเห็นแต่ลูกเพิ่นหิวกะตาต้องตอนลูกข่อยไปอยู่ไส ลืมแล้วบ่คุณเจ้าบิดาผู้เลี้ยงมารดาผู้ค้ำมา9 เดือนนี้ตัวขาด บุญคุณท่านรู้แล้วอย่าสะลืมตายไปแล้วแก่เขาท่านบุญหาถึงเวลาบุญเขาสากประดับดินแม่นั่นมาเอา ขอให้ตัวเจ้านั่นดูแล้ว มากินมาทานจังซี่ไหมคะ น้องคุณหาเพิ่น กินทานหาเพิ่น อันนี้คือบุญประดับดิน ผู้ขาก็ระลึกอยู่บ่เศร้าหรอกเพราะว่าบุญคุณเพิ่นเนาะ บิดามารดาเลี้ยงมา อย่าเฮ็ดอย่าลืมฮีตเก่าคองเดิม ลืมบ่ได้ ยากปานใดก็ต้องได้เฮ็ดแม่นไปไสก็ต้องได้เฮ็ด
สาธุค่ะ FC สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่แหละคือการ รักษาประเพณีเก่า